สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหอในแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับหอในนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปดูกันที่ว่าหอในเนี่ยมีโซนอะไรบ้างเนาะคือหอในจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 โซนนะคะทุกคน ซึ่งโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซน B โซน C โซน M โซน F แล้วก็เป็นหอนักศึกษาแพทย์ค่ะ หอแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีราคาแล้วก็มีจำนวนคนต่อห้องที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ห้องเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วย ซึ่งก่อนอื่นเราขอจะมารีวิวในส่วนของโซน C นะคะถ้าเกิดว่าดูภายในห้องเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเราก็จะเจอเป็นห้องแบบว่าเป็นเตียงนอนเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหอ C เนี่ยจะเป็นหอที่เขาให้ห้องละ 2 คนค่ะ คือในห้องเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ ตู้เย็นแล้วก็เป็นโต๊ะบวกเก้าอี้บวกกับชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีเตียง2เตียง แล้วก็ลิ้นชักหัวเตียง 1 อันค่ะ ถ้าใครบอกว่าไม่ได้แบบเอาเสื้อผ้าหรือว่าเอาอะไรอย่างนี้มาเยอะมากอย่างเงี้ยก็พอนะคะ คือสำหรับเราเรารู้สึกว่าขนาดตู้มันโอเคเลย เพราะว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนแบบว่าเอาเสื้อผ้ามาเยอะอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราแบบกลับบ้านทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้
นี่เนาะข้างในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าเป็นชั้นบนแล้วก็มีราวตรงนี้เนาะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีชั้นข้างล่างไปอีกนะคะทุกคน
แล้วในส่วนของห้องน้ำนะคะ คือห้องน้ำเขาก็จะแบบว่าเป็นเหมือนห้องน้ำอื่นๆทั่วไปเลย แต่คือผ้าม่านแล้วก็แบบชั้นวางอุปกรณ์อาบน้ำอะไรเงี้ย คือเราก็ซื้อเองนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นห้องซักล้างนะคะ ห้องซักล้างสิ่งที่เขาให้มาก็คือมีแค่ราวตากผ้า อย่างอื่นก็คือเราอาจจะต้องซื้อเองอะไรอย่างนี้ ห้องโซน C จะเป็นห้องแอร์นะคะทุกคน พอมาดูภายในตึกนะคะ คือเขาก็จะมีเป็นห้องที่แบบว่าจะไปซักผ้า ซึ่งจะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ มีหลายเครื่องอยู่นะทุกคน น่าจะประมาณแบบไม่ถึง10อะแต่ว่าเกือบเกือบอาจจะแบบ 6-7 เครื่องอะไรประมาณนี้ แต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่เท่ากัน ก็จะมีเป็นราคาแบบ 30 35 40 ประมาณนี้เนาะ มีตู้กดน้ำฟรีด้วยแบบเราสามารถไปกรอกฟรีได้ แล้วก็มีเป็นตู้สำหรับให้เราอะซื้อน้ำแบบเป็นแพ็ค แล้วก็จะมีเป็นถังสำหรับแบบทิ้งขวดแบบว่าแยกขวดต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะเขาจะมีเป็นกล่องบริจาคเสื้อผ้าด้วยนะคะ ทุกคนแบบว่าเสื้อผ้าอันไหนที่แบบไม่ได้ใช้แล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็เอาไปใส่ในกล่องนั้นได้ จะอยู่แบบบริเวณหน้าลิฟต์เลย เวลาที่เราสั่งของมาทุกคนของก็จะมาแบบว่าขนส่งมาส่งของเขาก็จะวางไว้ที่แบบบริเวณชั้นใต้ตึกหอที่เราอยู่เลยนะคะ ยกเว้นแบบถ้าเป็นไปรษณีย์อะทุกคนจะมีเป็นที่ทำการไปรษณีย์ของหออะไรเงี้ยอยู่ตรงนั้น ซึ่งเราก็ต้องไปรับ แล้วคราวนี้นะคะ คือภายในโซนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นครัวกลางให้เราด้วยเนาะซึ่งครัวกลางอะก็จะมีแบบหลาย ๆ แบบเลย มีครัวกลางที่เราสามารถแบบทำกับข้าวได้อย่างเต็มที่เหมือนอยู่ที่บ้านแบบว่ามีเตาแก๊ส มีเครื่องปรุงให้ มีโต๊ะให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นครัวกลางที่เขาจะมีพวกไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปัง หรือแบบว่าจะมีเป็น ตู้แบบเหมือนเรากดมาม่าเกาหลีเลยอะทุกคนแล้วเขาก็จะมีแบบว่า feel แบบเข้าร้านที่เขาขายรามยอนของเกาหลีเลย ซึ่งก็จะเป็นตู้ที่แบบว่า มีมาม่าทรงต่างๆของเกาหลี แล้วก็จะมีเป็นเครื่องสำหรับแบบต้มมาม่าแบบนั้นซึ่งครัวแบบเนี้ยคือเขาจะเป็นครัวใหม่กว่าด้วย เป็นครัวที่เขาเพิ่ง renovate ใหม่ประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ก็ยังมีแบบว่าเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเหมือนกัน ราคามันจะสูงขึ้นมาหน่อยก็คือจะมีแบบว่า 50 บาท 90 แล้วก็100กว่าบาทอะไร คือพอเป็นเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะแบบว่ามีน้ำยาซักผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยให้ในตัว คือเราแค่โยนผ้าเข้าไปหยอดเหรียญแล้วก็แค่นั้น ซึ่งดีมากๆ คือเราก็ลองไปทำแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะ คือเราก็แบบว่าใช้ไม่เป็น แล้วเราก็แบบทำไงดี คือตอนแรกก็คืองงมากแบบอ่านวิธีใช้ตั้งนาน แต่สรุปก็คือเราลืมกดจอเราก็เลยแบบว่าหยอดเหรียญไม่ได้สักทีนะคะ มันสะอาดมากๆเลย แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะสำหรับแบบหอในเงี้ย แล้วก็คราวนี้เขาก็จะมีเป็น feel เหมือนสวนสาธารณะขนาดย่อมเยาด้วยนะคะทุกคน คือสวนสาธารณะก็คือแบบว่าเหมือนมันจะมีประมาณว่าเหมือนเป็นบ่อตรงกลางใช่ป่ะแล้วแบบรอบๆข้างบ่อก็จะมีเป็นเครื่องออกกำลังกายเหมือนที่เราเห็นตามสวนสาธารณะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าโต๊ะม้าหินอ่อนแบบนั่งเล่นนั่งชิลแบบคือตอนเย็นๆตอนคืนเนี้ยคือมันดีมากนะคะทุกคนคือแบบว่าสุดยอดแล้วก็คือแบบภายในหอเนี้ยคือโซนสีเขียวอะหรือแบบต้นไม้อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้ตอนกลางคืนอะมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ้อลืมบอกก็คือหอโซนซีอะถ้าสมมุติว่าเราจ่ายคนเดียวอย่างเงี้ยแบบต่อเทอมจะอยู่ที่ประมาณ 16,250 บาทต่อคนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทอม2ก็จะเป็น 14,250 บาท ถามว่าทำไมเทอม1แพงกว่า เพราะว่ามันมีค่าประกันด้วย 2,000 บาท แล้วก็จะมีที่เป็นแบบเหมือนเทอมซัมเมอร์ด้วยนะคะทุกคน ต่อมาเราจะไปดูกันที่หอ B นะคะทุกคน หอ B เนี่ยจะเป็นหอที่เรารู้สึกว่าดีมากๆ คือเขาจะมีเป็นเหมือนว่าเราเข้าไปใช่ป่ะมันจะมีห้องนึงที่เป็นห้องโถงห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย มีห้องนอน2ห้อง คือจะมีเป็นห้องนอน2ห้อง ห้องหนึ่งก็จะนอนได้2คนนะคะ เท่ากับว่าหอ B จะอยู่กัน4คน แล้วก็ห้องน้ำเขาก็จะแบ่งเป็น2ห้องเนาะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องที่แบบว่ามีชักโครกอะทุกคน แล้วก็จะมีห้องซักล้างแล้วก็มีระเบียงเหมือนกันนะคะ คือค่าหอแต่ละตึกอะจะไม่เท่ากันนะคะสำหรับโซน B ซึ่งโซน B อะเหมือนมันจะมีแบบที่เขา renovate กับตึกที่ยังไม่ได้ renovate อะไรเงี้ย ซึ่งราคามันก็จะต่างกันนะคะ ต่อมาจะไปที่หอโซน M นะคะทุกคน หอโซน M จะเป็นหอที่ใน 1 ห้องจะมีทั้งหมด 2 เตียง ซึ่งจะเป็นเตียง 2 ชั้น เท่ากับว่าใน 1 ห้องคือนอน 4 คนเลย จะแบบไม่ได้แยกห้องเหมือนหอ B แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูในเว็บได้เหมือนกันนะคะ หอ M นะคะ คือเขาจะมีทั้งแบบห้องแอร์ ห้องพัดลม ห้องน้ำรวม ห้องน้ำในตัวอะไรเงี้ยเนาะราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ คือ rate อะจะอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทจนถึง 9,000 กว่าบาทสำหรับหอ M เนาะ ส่วนหอ F ก็เหมือนกันกับหอ M เลยนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นหอพักแพทย์นะคะ คือเขาเขียนมาว่าอัตราค่าธรรมเนียมหอพักคือ 2,000 บาท คือเราไม่รู้ว่า 2,000 บาทในที่เนี้ยน่าจะเป็นต่อเดือนนะคะทุกคน หรือต่อเทอมมันเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน หอพักแพทย์ค่าเงินประกันก็จะ 1,000 บาทค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแบบว่าการจอง คือการจองหอมันจะมีการจองหลายแบบนะคะทุกคน คือมันจะมีแบบว่าเหมือนถ้าเราอยากอยู่กับเพื่อน เราก็ต้องเหมาห้องแล้วให้เพื่อนเป็นผู้พักร่วม ซึ่งผู้พักร่วมก็ต้องสมัครเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราแบบจองแบบว่าจ่ายเองคนเดียว คนละ 16,000อย่างเงี้ยทุกคน อันเนี้ยคือเราจะเลือก mate ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบอยากเลือก mate ได้หรืออยากอยู่กับเพื่อนเงี้ย คือจะต้องเหมาห้องคนนึงแล้วอีกคนนึงเป็นคนพักร่วม แล้วก็วิธีการจองนะคะทุกคน ก็เข้าไปในเหมือนถ้าเราจะจองคือถ้าเราเข้ามาในเว็บใช่ไหมแล้วเราแบบเข้ามาในหอพัก คือเราจะจองโซนไหนคือก็ให้เราเลือกไปก่อนนะคะว่าเราอยากได้โซนไหนพอเรากดเข้าไปปุ๊บในโซนที่เราจะเลือกอย่างเงี้ยแล้วเราเลื่อนลงมาเขาก็จะมีเขียนว่า book now อยู่นะคะ คือพอเรากดเข้าไปก็ล็อกอินแล้วก็จองอะไรอย่างนี้ได้เลย อันนี้คือแบบเราก็รวบรวมมาให้ทุกคนแบบว่าได้ดูกันนะคะว่าแบบหอในอ่ะเป็นยังไงบ้าง มีโซนอะไร แล้วแบบมีการจองแบบไหนเลือก mate ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยอะไรอีกก็สามารถถามกันมาได้ที่แบบคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลิงก์เกี่ยวกับหอพักเราก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปด้วย ที่เราอยากจะแบบว่าบอกทุกคนไว้เลยว่าแบบสำคัญมากๆ ก็คือการที่เราถ้าสมมุติว่าเราติดอ่ะให้รีบจองเลยนะคะทุกคนไม่งั้นคือหอจะเต็มเร็วมากๆ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย